ครับ วันนี้เมนูพิเศษเราจับไก่มาหลังบ้านได้ตัวหนึ่ง ไก่เลี้ยงไว้เองฮะ จับเองถอนขนเองเชือดเองเลย นี่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังถอนขน
ကင်မာတဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါင်းပါလဲလား
นะฮะ
ပေါင်းလို့ရပေါင်းအောင်กิน ပေါင်းလို့မရกิน
ငါ ပုံးချကြည့်လောက်မနော်
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรระหว่างเป็นไก่อบหรือไก่ย่างฮะ
ဟိုကောင်ရောဝတ် သား နဲ့မဲသားရော ဘယ်လို လုပ်မလဲ
ลองหาก่อนถ้าไม่มีปี๊บเราก็ทำเป็นไก่ย่าง
ဝတ်သားမဲသား
นะฮะ
หมูบังเด้อ
อยู่ที่ไหนวันนี้อยู่ที่ไหน วันนี้อยู่ที่ไหน
วันนี้ตอนนี้ ก่อไฟก่อน
ဒါမှမပြတ်တော့အထူကြီးဖြစ်သွားခုနပပလေးလီးရရပပလေးလီ
นะ
တွေ့လား
โอเคแล้วนี่
โอเค
เนี่ย
ဟော
อ๋อโอเคแล้ว
สูตรลับเฉพาะของตัวเลยโดยเฉพาะเลยครับ
တို့ဟိုဟာလေးရော မန်းတွေ
เนื้อย่าง
တို့ဟိုကင်တဲ့အပြားလေးမရှိတော့လား
วันนี้เครื่องปรุงเท่าที่มีครับ
တံပြား လေးလေအေးပေးအောင်လေ
เพราะที่นี่บางอย่างหาไม่ได้ ก็เอาได้เท่าที่มี
ก็ไม่มีอะไรมากครับมีแต่ ซอสหอยนางรมพริกไทย
ကောင်းတော့တော့လား
แล้วก็ไอกระเทียมแล้วก็รส
เทียม
ဟိုတဲ့ ရှိလို့မေး ချင်းအကိုကြီးမရှိသေးလားလို့
ดี แค่นี้
อาดี
အေးတွားယူလိုက်
ไอ
ဘယ်လောက်လို့
ขนอก
ခနော
ใช่ปะ
မန်းတွေကခနောပေး
กาโดละဟာဘီဘီကာတော့ပြ
กี่เตาแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ที่ย่างอ่ะ
มี
โอเคใช่ไหม
ผงนัวนิดหน่อย
จะเค็ม
เดี๋ยว
โอเคโอเคไม่เป็นไร
อืม
เอาแค่นี้แหละ ก็หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเอาไปย่างกัน
တော့ခါလာလားဟမ်တော့ခါလာဟမ်ခါလာလာတော့တော့ဘယ်
ใช่
တော့ဘယ်ငါပဲအဒီရဲ့
အဲမီးလင်းနေတယ်
တော့ခွန်တယ်
ဟေး
เมนูเนื้อย่าง เราจะมีเนื้อแพะกับเนื้อวัวผสมกันอยู่ในนี้ฮะ แล้วแต่ใครชอบเนื้ออะไร
น้ำแข็งเหรอ คัตเตอร์ไงกรีดเลย ขวดในรถมีเปลี่ยนให้เขาไป ใส่ถุงทุบ
ที่จะเป็นกับแกล้มของพม่าเขาจะเรียกว่าเลปโตะ ยำใบชาใบชาดองที่คนไทยเขาเรียกฮะ เป็นขนม อันนี้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร
ฮะ ลูกเขาหมดเลยเหรอ อ๋ออันนี้ไม่ใช่
ไหม้ครับไหม้เริ่มไหม้แล้ว
我打的就这样。哎呦，哦，要不要要不
ทำในขั้นตอนของน้ำจิ้มอะ นี่น้ำปลาเราใช้น้ำปลาของพม่าเลยนะฮะยี่ห้อนี้อาจจะไม่มีใครเคยเห็นเคยรู้จัก เพราะเขาผลิตในพม่าโดยเฉพาะเลยนะฮะ แล้วก็ใส่มะนาวน้ำปลาลงไป ก็ บีบมะนาว โอ้โหคัตเตอร์เสียวเข้ามือ ไม่มีเขียงครับที่นี่
ไปเลยค่ะ
มะนาวนี่แล้วแต่ว่าใครจะชอบเปรี้ยว ใส่ไปเลยครับมากน้อย น้ำเยอะนะมะนาวที่นี่ ชิม จิ้มมีสูตรใครสูตรมันนะ ชีลาว
ว่าไง เออ เออ มากับพี่เอฟแล้วก็ปันปันแล้วก็โบโบ เออเออ อะไรเงินหนูไม่มี ค่าของ โอนให้ใคร เออ
เทียมทุบไง
ตอนนี้เลยเหรอ
เติมพริกป่นหน่อย
အဲ့လောက်ဝင်ကြပါနော်
ยอดครับ เดี๋ยวรอ เนื้อสุกแล้วเราลองมาชิมกัน
ငါတွန်းနန်းကြိုးလေးပဲဘွေးပြလဲပဲတန်တာ
မော ได้นะ
ခုနပလေရပလေလေးရ နေတော့မြေပါ
နေ
ဟမ်
နေ ထဲအစာထည့်ထားမှာအဲ့ဒါလေး
ရနော်โอเค
ဟိုမီးမဆွဲပါ
ပြင်ရချို့မှာ
ဘာလို့ကောက်လုံး
ကောက်လုံးမထင်းမီးနေပဲရှာတာ
ဟောဘယ်အားတွေ့မှာပါ
မရှိယူကပါမရှိနဲ့ဖျောင်းနိုင်လေ
เอาครับ ได้เวลาชาปนกิจ
လုံးလုံးလိုက်
ไก่
တော့မရှိဘူးတော့ချတာ
ฟางไม่มีหายากแถวนี้ ใช้เป็นฟืนแทน
ငါလုံးမပါအာပါတော့ ဆောင်းနော်အေးစင်းနော်အေးစင်းနေရဘူးရင်မဆိုးပဲဟေးမဆိုးတော့
พี่อาบน้ำไหมวะ
ครับแน่ มีทั้งเนื้อวัวเนื้อแพะครบหมดเลยฮะเราลองมาชิมกัน นี่ฮะ สุกเรียบร้อย สั่งให้เชฟทำแบบมีเดียมนี่ ทำสุกมาเลยฮะ
ทำเลย
อ่ะลองชิมฮะน้ำจิ้มนี่สูตรลับเฉพาะ ของ KOAEY เลยฮะเนี่ย ชิมครับ
ကောင်နေဟဲ့ကောင်နေလူပြတော့ကောင်လေးတော့
ลองหลากหลาย
เด็ดเด็ด
เดี๋ยวลองตากล้องครับว่าอร่อยจริงไหม เดี๋ยวให้ตากล้องโปรดิวเซอร์ชิมฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอดูไก่นุ่นกำลังอบอยู่ฮะ ไก่ที่นี่จะไม่ใช่สูตรอบฟางเป็นสูตรอบฟืน เราหาฟางไม่ได้ อ่ะ
တော့လေတာတော့မစားပဲ
บ้านเจ้าบ้าน
ครับ
ဘယ်စားမှာ
มาเดี๋ยวให้เจ้าบ้านชิมครับ
စားမှာမမ
นี่เป็นเจ้าของบ้านฮะ เราลองชิมครับ นี่ครับ จำไม่ได้
ဒီတိုင်း
ลุ้นครับลุ้น
နည်းနည်းလှုပ်လိုက်မြေမြေတော့အေးတဲ့မြ
นี่ว่าแล้ว
ရ
มันต้องออกมาชิมกันฮะ นี่ฮะน่อง ข้างในสุกแล้วครับเนี่ย หอมสมุนไพรเนี่ยนะเราใส่สมุนไพรไว้ข้างในฮะเนี่ย นี่เครื่องแน่นๆเลยฮะ
ก่อนอย่างนี้
นกไก่หรือนกเนี่ย ลองชิมกัน ร้อน นะฮะ ไก่บ้านมันเนื้อมันจะเหนียวๆหน่อย ถ้าเป็นไก่ CP ตัวมันใหญ่ๆเนื้อมันจะนุ่ม แต่ texture มันไก่บ้านมันจะอร่อยกว่า
ဟိုမှာ
นี่ฮะน้ำจิ้มราดหมดเลย
ချက်တယ်
ဟိုရရောဟိုဒီနေ့ဝင်းနေတာလေမြက်တို့ရ
ကိုမဲရဦးလေးရကိုရမရှိတော့ဘူး
ဟိုဒီခဲတော့ထောက်
ထိုင်ထိုင်
จะได้ครับไก่ แล้วก็นี่เนี่ย เสือร้องไห้
ကြာ
เนื้อเหนียว จะเหนียวไม่มากแต่เหนียวกำลังดีนุ่มเลยฮะ อันนี้เสริมเวลากินตัดเลี่ยนนะกระเจี๊ยบ
ပြီး
โอเคครับ นะครับเนี่ยสูตรเฉพาะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้ฮะว่าระหว่างอบฟางกับอบฟืนที่ผมทำในวันนี้ว่าอะไรมันจะหอมกว่ากันแต่จริงๆอ่ะอบฟางอ่ะมันหอมพออยู่แล้วแต่ตอนนี้เราหาฟางไม่ได้เราก็เลยหาฟืนที่อยู่รอบๆแถวๆนี้แทนแล้วก็จากปี๊บเราก็ไม่มีเราก็จะใช้เป็นตัว กระมังหรือกระแป๋งที่ซักผ้าเนี่ยใช้แทนอย่างเมนูนี้ที่ ทำก็จะมีเสือร้องไห้นี่ฮะเสือร้องไห้นุ่มๆเลยฮะ สูตรนี้ผมใส่นมข้นไปหน่อยหมักให้มันนุ่มแล้วก็ไอไก่อบเนี่ยเครื่องสมุนไพรเน้นๆเลยครับเนี่ย โอเคครับ งั้น ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฮะถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะลองทำกินก็ไปลองทำดูได้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ด้านล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ